ไปส่องเห็ด
เป็นกิจวัตรที่ตวงพรทำทุกวันในฐานะประธานกลุ่มเพาะเห็ดที่มีความสุขกับอาชีพนี้มาเกือบ10 ปี
อย่างเขาเนี่ยเขาเป็นคนชอบกินเห็ดเนาะเป็นคนมักเห็ดอ่ะ ก็เลยจักจวนเพื่อนเพื่อนกลับมาค่ะ จะเป็นคนที่ว่าใจฮักเห็ดแต้ๆ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ปี 2549 มีโครงการเห็ดหอมที่อบต.สนับสนุนล้มไม่เป็นท่าซ้ำแล้วซ้ำอีก เหตุเพราะคนทำขาดทั้งความรู้และความใส่ใจ
ก็เลยมีการสรุปบทเรียนของกลุ่มเพาะเห็ดทั้งคนที่เคยล้มไปและอยากทำใหม่ เพื่อที่เม็ดเงินที่เขาจะให้ช่วยเหลือต่อไปมันให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับชุมชน
กลุ่มเพาะเห็ดอบต.บ้านหลวงจึงเกิดขึ้นตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพึ่งตนเอง และในปี 2551 แนวทางการทำธุรกิจเล็กๆให้ยั่งยืนก็ยิ่งได้รับการเสริมหนุนเมื่อกิจวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นรวมกับศูนย์คุณธรรมได้เข้ามาช่วยจัดการความรู้และค้นหาจุดแข็งของชุมชนไปพร้อมกัน
พัฒนาศักยภาพนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจชุมชนในเชิงคุณธรรม คอยกระตุ้นเขาให้เขาตระหนักในตรงนี้และให้เขามีแรงทำต่อไป
หลายปีมานี้บ้านตวงพรกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ของกลุ่มเพาะเห็ดอย่างเต็มรูปแบบ หากไม่มีหลายมือมาร่วมลงทุนลงแรง รับรองว่าก้อนเห็ดจำนวนหลักหมื่นไม่มีทางเสร็จทันเวลาหยอดเชื้อในอีกไม่กี่วันแน่นอน เพราะมีทุนความสามัคคีและความรู้อยู่มากมายในชุมชน เมื่อลุงวัดนำปัญหาเห็ดออกไม่ทันขายไปถามเพื่อนในกลุ่ม ก็ได้รู้วิธีกระตุ้นที่ง่ายและได้ผลทันที
เอาฝ่ามือเนาะตบให้มันกระเทือนนะคะ บาแรงแล้วก็บาเบาเกินไป
จะบอกกันความรู้แบ่งกัน
4 ปีมาแล้วที่การเรียนรู้และพัฒนาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในชุมชน พร้อมๆกับชื่อเสียงเห็ดหอมบ้านหลวงที่ได้รับการยอมรับทั้งในเรื่องคุณภาพและความปลอดภัย
คือว่าเร่งดอกคือใหญ่เขาบ่เอาต้องการอย่างนั้น
คือชุมชนเล็กๆที่ก้าวผ่านกระบวนการเรียนรู้บนฐานคุณธรรม ไปสู่การรวมกลุ่มกันสร้างวิสาหกิจชุมชนที่สามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคงและสร้างความสุขให้ทุกคน
ก็ต้องพยายามให้สังคมอย่างนี้ยังอยู่ อย่างน้อยในเรื่องของธรรมาภิบาล ในเรื่องของท้องถิ่นไม่ขัดแย้ง ในเรื่องของการไม่มุ่งหวังกำไรและการเอาเปรียบ มันยังคงอยู่ได้
พอกินพอใช้อยู่ได้ค่ะอยู่ได้